ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ KruAtom เช่นเคยเลยนะคะ เด็กๆคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อมาตราตัวสะกดกันอีก สี่ มาตรานะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนกันไป สี่ มาตรา ซึ่งเป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราใช่ไหมคะ มาเดี๋ยววันนี้คุณครูขอทบทวนกันนิดนึงนะคะว่ามีมาตราตัวสะกดอะไรบ้างที่เราได้เรียนกันไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็คุณครูจะขอใช้อุปกรณ์เช่นเดิมเลยนั่นก็คือลูกเต๋าของคุณครูนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตไม่โยนก็แล้วกัน เราจะมาดูกันเลยนะคะว่าถ้าสมมติว่าคำไหนสักคำหนึ่งเนี่ยนะ แล้วตัวสะกดนั้นเนี่ยอยู่ในมาตราตัวสะกดไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูขออืมนี่ละกัน ตออาชดึง ตออามอ ตาม เอ มอม้า มอม้าเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะเด็กๆ โอ้โหเก่งมากค่ะ แม่กลมนั่นเอง แม่กลมนะคะ ตัวสะกดนะคะ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดของมาตราตัวสะกดแม่กลมก็คือมอม้านั่นเองค่ะ ดูคำต่อไปคุณครูขอเปลี่ยนก่อนนะคะชึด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  อ่าตะดึง มาได้เลยตอนนี้ จอองอจอง จอง เอ๊คำนี้ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดคือ งองูใช่ไหมคะ เอ๊อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรนะ เก่งมากค่ะ มาตราตัวสะกดแม่ กงนั่นเอง แม่กงนะคะ ถ้าเกิดว่าพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดนะคะ ลงท้ายด้วยงองูคำนั้นนะคะก็คืออยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กงนั่นเองค่ะ มาขออีกสักสองคำนะคะ อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืมนี่ละกันนี่อ้าวเด็กๆคะแต่ว่าปกติแล้วสระโอใช่ไหมคะสระโอจะต้องอยู่ด้านหน้าเนาะคุณครูขอย้ายสระโอมาไว้ด้านหน้านะคะคำนี้สะกดว่าอะไรคะ ก โอ ย โกย โกย อุ๊ย พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดลงท้ายด้วยยอยักษ์ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ เก่งมากค่ะ มาตราตัวสะกดนั้นก็คือแม่เกยนั่นเองค่ะกโอยโกยคำนี้นะลงท้ายด้วยยอยักษ์ดังนั้นอยู่ในมาตราตัวสะกด แม่เกยค่ะ ขอคำสุดท้ายค่ะ อืมอืม อันนี้ดีกว่าง่ายๆง่ายๆง่ายๆ ชึบ มาแล้วค่ะ คำนี้สะกดว่าดอ อาวอดาว ดาว เอ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดนะคะลงท้ายด้วยวอแหวน วอแหวน เอ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ เก่งมากค่ะแม่เกิลนั่นเองนะคะแม่เกิลโอ้โหเด็กๆหลายคนเนี่ยตอบได้แสดงว่าคลิปที่ผ่านมานะคะเด็กๆจดจำมาตราตัวสะกดได้เป็นอย่างดีเลยอ่ะเราทบทวนกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ มาตราตัวสะกดที่เราจะมาเรียนกันต่อนะคะคุณครูใบ้ให้นะว่ามันจะมีตัวนี้ด้วย ตัวสะกดตัวนี้ด้วยแล้วก็ตัวสะกดตัวนี้ด้วย หมดแล้ว อืม แต่ว่าจะมีมาตราตัวสะกดแม่อะไรบ้างนั้นเดี๋ยวให้เด็กๆไปติดตามได้ในคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนมาตราตัวสะกดกันต่ออีกสี่มาตรานะคะแต่ก่อนอื่นคุณครูขอทบทวนมาตราตัวสะกดก่อนนะคะมาตราตัวสะกดในภาษาไทยของเรามีทั้งหมดเก้ามาตราด้วยกันค่ะทวนกันก่อนนะคะ แม่กอกา แม่กง แม่กลม แม่เกย แม่โก มาตราทั้งหมดนี้นะคะเราได้เรียนกันไปแล้วเมื่อคลิปที่ผ่านมาสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาต่ออีกสี่มาตรานะคะ คือแม่กก แม่กด แม่กบ และแม่กลค่ะ ทวนกันก่อนนะคะตัวสะกดแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือตัวสะกดตรงตามมาตรามีสี่มาตรานะคะแม่กงแม่กลมแม่เกยและแม่เกิลเราได้เรียนกันไปแล้วนะคะในคลิปที่ผ่านมา ประเภทที่สองคือตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะมีสี่มาตราด้วยกันคือแม่กกแม่กดแม่กบและแม่กลค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันสี่มาตรานี้ค่ะ เริ่มด้วยแม่กกค่ะ แม่กก พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดจะลงท้ายด้วยกอไก่และขอไข่ขอขวดคอควายคอคนและคอระฆังค่ะ แต่ขอขวดและคอคนตอนนี้เลิกใช้ไปแล้วไม่ใช้อยู่ในภาษาไทยแล้วค่ะ คำแรกเลยค่ะ กระจก กรอะกระ จอโอกอจก กระจก คำว่าจกนะคะ ตัวสะกดลงท้ายด้วยกอไก่ ก็คืออยู่ในแม่กกนั่นเองค่ะ คำนี้ค่ะ ง่ายเลย หมวก หอมออัวกอหมวก กอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ อ้าว มาดูคำนี้กันบ้างค่ะ เมฆค่ะ มอเอคอเมฆ แต่เวลาที่เราเขียนคำอ่านนะคะ ก็จะมีเสียงตัวสะกดเหมือนกับกอไก่เลยค่ะ เมฆนั่นเองค่ะ คำนี้ค่ะ สุนัข สออุสุ นออะขอนัก สุนัข เด็กๆสังเกตคำว่านักนะคะ ตัวสะกดจะใช้ขอไข่ค่ะ ใช้ขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งมีเสียงเหมือนกับกอไก่แม่กกเหมือนกันนะคะ สุนัขค่ะ เน็กไท นอเอคอเน็ก ทอไอไท เน็กไท นะคะ คำว่าเน็กค่ะ คอควายเป็นตัวสะกดนะคะ มีเสียงเหมือนกับกอไก่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกค่ะ ต่อมาเรามาดูแม่กดกันบ้าง แม่กดนี่โอ้โห พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดเนี่ยลงท้ายด้วยหลายพยัญชนะเลยนะคะ ลงท้ายด้วยดอเด็ก จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤษี และสอเสือค่ะ แต่ชอชิงเนี่ยไม่มีใช้แล้วนะคะ อ้าว คำแรกเลยค่ะ สมุดค่ะ คำนี้เป็นสระอะลดรูปนะคะ สออะสะ หอมออุดอหมุด สมุดนะคะ แต่เวลาที่เราเขียน เราจะเขียนสอเสือมอม้าสระอุ แล้วก็ดอเด็ก สังเกตตัวสะกดค่ะ ดอเด็กอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดค่ะ คำต่อมากระดาษค่ะ กรออะกระ ดออาสอดาดนะคะ ออกเสียงเหมือนกับดอเด็กค่ะ เหมือนดออาดอดาดเลย อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดค่ะ แต่เราใช้สอฤาษีนะคะ เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ตำรวจค่ะ ตออำตำ รออัว จอนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นคำหอนำนะคะ จะต้องเป็นหอรออัวดอรวดนะคะ แต่เราจะใช้ลดรูปนะคะ แล้วก็ใช้จอจานเป็นตัวสะกดค่ะ รถค่ะ รอโอถอรถ ถอถุงก็มีเสียงเหมือนกับดอเด็ก ในมาตราตัวสะกดแม่กดเหมือนกันค่ะ คำต่อมาค่ะ พลาสติกค่ะ เห็นไหมคะ ถุงพลาสติก พอลออาสอพลาสนะคะ สอเสือตัวนี้นะคะ ออกเสียงเหมือนกับดอเด็กค่ะ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดค่ะ พลาสติกค่ะ แม่กบกันบ้างค่ะ แม่กบนะคะ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดนะคะ จะลงท้ายด้วยบอใบไม้ ปอปา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ผอผึ้งและฝอฝาเนี่ยจะไม่นำมาใช้เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กบแล้วค่ะ คำแรกค่ะ ตะเกียบ ตออะตะ กอเอียบอเกียบ ตะเกียบ เกียบพยางค์หลังนะคะ ใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ คำต่อมาคือทูบค่ะ ทออูปอทูบ ปอปลานะคะ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ คำต่อมาค่ะ ยีราฟ ยออียี รออาฟอราฟ ยีราฟนะคะ ฟอฟันตัวนี้นะคะ เสียงเหมือนกับบอใบไม้เลยนะ เพราะว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะ ยีราฟค่ะ คำต่อมาคือ ไมโครเวฟค่ะ มอไอไม คอรอโอโคร วอเอฟอเวฟ ไมโครเวฟนะคะ เวฟพยางค์หลังค่ะ ออกเสียงเหมือนกับบอใบไม้นะคะ แต่เราใช้ฟอฟันเป็นตัวสะกดค่ะ คำต่อมาคำว่าลาภค่ะ ลาภในที่นี้นะคะ ไม่ใช่ลาบที่เป็นอาหารนะคะเด็กๆ แต่เป็นลาภที่หมายถึงเงิน หมายถึงโชคดีได้ลาภนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยนะคะ ลออา พอสำเภานะคะ ลาภนั่นเองค่ะ ต่อมาแม่กลค่ะ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดนะคะ จะลงท้ายด้วยนอหนูและยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาค่ะ คำแรกเลยค่ะ บันไดค่ะ บออะนอบัน ดอไอได บันได คำที่สองนี้ก็คือฝนค่ะ ฝอโอนอฝน ใช้นอหนูตรงตัวเลยค่ะ อ้าว ลูกฟุตบอลกันบ้างนะคะ บอลนะคะ เราจะใช้ลอลิงเป็นตัวสะกดค่ะ บออลอบอลนะคะ แต่เวลาออกเสียงก็จะออกเหมือนนอหนู บออนอบอลแบบนี้นะคะ แต่เราใช้ลอลิงเป็นตัวสะกดค่ะ คำนี้ก็คือเหรียญค่ะ หอรอเอียยอเหรียญเราใช้ยอหญิงเป็นตัวสะกดค่ะ แต่เวลาออกเสียงก็ออกเหมือนกับนอหนูแม่กลเลยค่ะ คำนี้คือลำธารค่ะ ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร รอเรือก็เป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลค่ะ คำนี้เราจะใช้รอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ เด็กๆคะ พยัญชนะที่ไม่นำมาใช้เป็นตัวสะกดนะคะ มีอะไรบ้าง ขอขวด เราไม่ใช้เป็นตัวสะกดนะคะ คอคน ชอชิง ชอเชอ ผอพึ่ง ฝอฝา หอหีบ ออ่าง และฮอนกฮูกค่ะ พยัญชนะเหล่านี้นะคะ เราไม่นำมาใช้เป็นตัวสะกดค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับมาตราตัวสะกดที่เราเรียนกันมานะคะ ครบทั้ง เก้า มาตราเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้เรียนมาตราตัวสะกดนะคะ ที่ตัวสะกดนั้นไม่ตรงตามมาตรา เพราะว่ามีพยัญชนะหลายตัวที่สามารถนำมาเป็นตัวสะกดได้นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะคำต่างๆนะในทุกๆมาตราเลย เวลาที่เด็กๆนะคะ ไปเจอคำในสถานที่ต่างๆ หรือว่าเจอคำศัพท์ในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆก็ลองคิดดูว่า เอ๊ะ คำนี้เนี่ยอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรนะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆสามารถจดจำมาตราตัวสะกดทั้งหมดได้นะคะ เด็กๆก็จะอ่านคำนั้นออกแล้วก็สามารถออกเสียงได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกๆคนนะคะ ในการทบทวนคำศัพท์เราจะได้อ่านภาษาไทยแล้วก็อ่านเรื่องสนุกๆไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ